สภาพพระเดิมๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ยังไม่ผ่านการล้างนะครับ สภาพกุที่เกิดขึ้นตาม ตามร่องตามหน้าตามซอกแขนนะครับ จะเห็นเนื้อของพระโผล่มานะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่า นะครับ เป็นพระเนื้อดินอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี นะครับ นะฮะเป็นพระกรุ นะครับ พระกรุวัดมหาวัน นะครับ นะฮะ กรุที่เกิดหินนะครับ กรุพระรอดนะครับ กรุวัดมหาวันนะฮะพระสององค์นี้อยู่กรุเดียวกัน นะครับ นะฮะอันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้ล้างนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ลักษณะของดินแกร่งๆฮะพิมพ์พระคมๆนะฮะโผล่ขึ้นมาจากกรุ นะฮะเป็นมนต์เสน่ห์ที่ จับใจนะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วมีความสุข อยู่กับหลวงปู่แล้วก็มีความสุขนะครับ อยากให้พี่ๆได้เห็นนะฮะได้เห็นพิมพ์พระที่มีความสง่างามนะฮะเป็นพระกรุวัดมหาวันนะครับ นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า พระกรุนะฮะ วัดมหาวันนะฮะเนื้อหาของพระ เนื้อหาของดิน นะฮะดินที่มีความเก่า นะฮะเก่าแล้วนะฮะ เก่าแล้วออกไขแล้วนะฮะดินออกไขไขของดินนะฮะไขของดินเป็นอย่างไร นะครับ พิจารณานะครับ พระ กรุเนื้อดิน